ในนิทานพินอคกิโอจะมีตอนที่พินอคกิโอเข้าไปช่วยผู้สร้างของเขาที่ติดอยู่ในท้องวาฬ เรื่องราวในนิทานมันดูง่ายได้เหลือเกินที่คนจะถูกวาฬกลืนเข้าไปและไปติดอยู่ในท้อง แต่ในชีวิตจริงจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากเราถูกวาฬกลืนเข้าไป เราจะได้ไปอยู่ในท้องวาฬและถูกพ่นออกมาผ่านรูเล็กๆบนหลังของวาฬหรือเปล่านะ ถึงแม้เราจะเรียกกันจนติดปากว่าปลาวาฬแต่จริงๆแล้ววาฬไม่ใช่ปลา มันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดยักษ์ ถ้าขนาดยังไม่พอที่จะทำให้แยกความแตกต่างระหว่างปลาทั่วไปกับวาฬได้ อีกหนึ่งจุดสังเกตคือ หางวาฬเป็นแนวนอน ส่วนปลาอื่นๆ เป็นแนวตั้ง กลับมาเรื่องการถูกวาฬกลืน หากเราจะไปเจอวาฬที่มีปากใหญ่มากๆ พอที่จะงับมนุษย์ทั้งตัวได้ ในที่นี้เราจะสมมุติว่ามันคือวาฬสีน้ำเงิน เพราะมันคือวาฬขนาดใหญ่มากมากมาก เจ้าวาฬสีน้ำเงินถูกจัดอยู่ในกลุ่มวาฬบาลีน ซึ่งอาหารตามธรรมชาติของเขาคือเหล่าแพลงก์ตอนตัวจิ๋ว ฟันของเขาจะ special นิดนึง มันเรียกว่า baleen plate โดย baleen plate จะมีลักษณะเป็นซี่ๆคล้ายหวี ใช้สำหรับกรองแพลงก์ตอนจากน้ำทะเล เป้าหมายในการถูกงับ และไปติดในท้องวาฬขั้นแรก แน่นอนว่าเราต้องถูกงับก่อน ถูกงับอย่างเดียวไม่พอ มันจะมีความหมายอะไรถ้าเราถูกงับ และไปถึงท้องปลาวาฬแบบมีชีวิตอยู่ไม่ได้ เราจำเป็นต้องถูกงับ และกลืนเข้าท้องอย่างปลอดภัย ส่วนเรื่องจะถูกย่อยหรือไม่นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อย่างน้อยๆ ตอนที่พี่วาฬงับตัวเรา โชคต้องเข้าข้างเรามากพอที่จะไม่ถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย การถูกงับแบบปลอดภัยไม่ใช่เรื่องที่ยากที่สุด ส่วนที่ยากกว่าคือการถูกกลืนต่างหาก ถึงแม้พี่วาฬจะมีขนาดใหญ่มาก แต่หลอดอาหารของเขาเล็ก อย่างมากก็กว้างได้แค่สิบเซนเท่านั้น หมายความว่าหลอดอาหารพี่วาฬนั้นเล็กกว่าหัวเด็กแรกเกิดด้วยซ้ำ แม้จะน่าเสียดาย แต่ก็ต้องยอมรับว่ายักษ์ใหญ่อย่างวาฬสีน้ำเงิน ตัวใหญ่แต่หลอดอาหารเล็กไม่มีทางเลยที่เขาจะงับและกลืนเราลงท้องแบบปลอดภัยได้ เมื่อพี่บิ๊กอย่างวาฬสีน้ำเงินไม่สามารถเติมเต็มความอยากรู้ของเราได้ เราต้องไปหาเป้าหมายอื่นที่จะกลืนเราแทน เพื่อให้ความอยากรู้ของการถูกวาฬกลืนหายไป เป้าหมายของเราต้องเป็นพี่วาฬที่มีหลอดอาหารใหญ่พอที่จะกลืนเราลงท้องได้ โชคยังเข้าข้าง เพราะโลกใบนี้ยังมีวาฬที่มีหลอดอาหารใหญ่พอที่จะกลืนมนุษย์ได้ วาฬที่ว่านั้นคือวาฬสเปิร์ม ถึงแม้ชื่อแปลกๆ แต่พี่สเปิร์มก็เป็นความหวังสุดท้ายหลังจากเราอกหักจากวาฬสีน้ำเงิน น่าเสียดาย โชว์ของเราเดินทางมาได้เพียงเท่านี้ ถึงแม้พี่วาฬสเปิร์มจะมีหลอดอาหารใหญ่พอจะกลืนเราได้ แต่ปัญหาคือพวกเขาอยู่ในน้ำลึกเกินไป โดยธรรมชาติ พี่สเปิร์มจะหากินอยู่ในน้ำลึกประมาณ หนึ่งกิโลเมตร และสามารถดำลงไปได้ลึกถึง สองกิโลเมตรกว่าๆ ซึ่งมันลึกมาก พี่สเปิร์มจัดเป็นวาฬอันดับที่สามของวาฬที่ดำน้ำได้ลึกที่สุดในโลก เปรียบเทียบกับมนุษย์เรา เราไม่สามารถดำน้ำลึกขนาดนั้นได้ ระยะที่ปลอดภัยในการดำน้ำของเราอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เมตรเท่านั้น ซึ่งก็หมายความว่าการถูกพี่สเปิร์มกลืน เป็นการท้าทายกฎธรรมชาติแบบสุดๆ นอกจากโอกาสในการถูกงับที่ต่ำจนติดดิน เรายังต้องใช้ความพยายามอย่างมากที่จะพาตัวเองลงไปในน้ำลึกขนาดนั้น และตามหาพี่วาฬให้เจอ ปัจจุบันยังไม่เคยมีบันทึกของมนุษย์ที่ถูกวาฬกลืนจริงๆ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นคงต้องบอกว่า สู้ๆนะครับ